พี่ครับกิน L-Arginine มีข้อเสียอะไรมั้ยครับ
L-Arginine จริงๆ ไม่มีข้อเสียครับ จริงๆ L-Arginine เนี่ยมันช่วยเกี่ยวกับเรื่องของการเพิ่มไนตริกออกไซด์ในตัวของกระแสเลือดของเราครับทำให้ตัวของกระแสเลือดของเรามันมีความผ่อนคลาย แล้วก็การส่งต่อเลือดแล้วก็ออกซิเจนเนี่ยจะดีขึ้นในร่างกายของเราครับ แล้วก็เพิ่มความทนทานด้วยนะ อันนี้คือดีมากครับ
อืม
แล้วก็อย่างหนึ่งคือแก้อาการ erectile dysfunction ได้นะครับ เพราะว่าตัวของจุกรูของเราเนี่ย <laughs> มันต้องอาศัยการส่งต่อเลือดไปเลี้ยงนะครับ มันถึงจะมีการแข็งตัวได้ ดังนั้นนะครับผมถ้าเกิดว่าใครที่มีไขมันส่วนเกินเยอะนะครับ หรือว่าเริ่มมีอายุที่เยอะแล้ว หรือว่าไม่ค่อยออกกำลังกายครับ มันเป็นสาเหตุอย่างหนึ่งนะ คือร่างกายของเขามีการแข็งตัวของหลอดเลือดที่ค่อนข้างจะจะมากพอสมควรนะครับ และระดับของไนตริกออกไซด์ในตัวของกระแสเลือดของเขาเนี่ยมันน้อย มันเลยทำให้การส่งเลือดไปที่ตรงส่วนนั้นน่ะ มันส่งได้ไม่ดี เพราะว่าการหมุนเวียนมันไม่ดีไง
กล้วยนิ่ม
กล้วยไม่ดีโอเคไหมครับ
กล้วยนิ่ม
แต่โชคดีที่ว่า Formula X นะครับผมมีตัวของ L-Arginine อยู่ในนั้นด้วยนะครับผมดังนั้นก็คืออย่าพลาดนะครับ
เออ
ตัวนี้มีด้วยนะครับผม
ชายอินนิดหนึ่ง <laughs>
<laughs> ถ่ายอีกนิดนึงครับ